สวัสดีครับ เช้าวันนี้ พี อาร์ พี ก็มีนกขึ้นแข่งจุด อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราแข่งจุดชุมพรกันมานะครับ แล้วก็มีนกขึ้นแข่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว ในส่วนเช้าวันนี้เป็นจุดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์มีนกขึ้นแข่ง หนึ่งร้อยสิบ ตัวนะครับ ก็ สูญหายไปเล็กน้อยครับ มีนกที่สูญหายไปเล็กน้อย ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนที่คาดการไว้นะครับ ก็ยังคงมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบ ตัวนะครับสำหรับไชยาสุราษฎร์ในเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันนี้ที่บ้านผมนี่ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้จนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะครับ แล้วในวันนี้ผมก็เมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับเพื่อนๆชาว พี อาร์ พี นะครับ ก็เราน่าจะไปได้ต่อนะครับ ดูแล้วสถานการณ์เราน่าจะไปได้ต่อ เช้าวันนี้ผมก็เลยมาเตรียมนกสามตัวครับที่ผมคัดเอาไว้นะครับ ก็จะมีไอเลื้อนนะครับ ตัวนี้นะครับไอเลื้อน ไอเลื้อนแล้วก็ ไอโกกะนี่ครับไอโกกะ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมกำลังเล็งๆอยู่ว่าจะเอาใครดีน่าจะเป็นไอกะเดียวครับนู่นฮะอยู่มุมมุมนู่นเลยนะครับไอกะเดียวครับ จะ ปล่อยออกบินนะครับ เป็นการปล่อยออกบินครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนกว่าๆด้วยมั้งผมไม่ได้ปล่อยนกบินมานานนะครับ เนื่องจากว่าผม เกรงใจเพื่อนบ้านครับเกรงใจเพื่อนบ้านเพราะว่าเพื่อนบ้านเขามาปลูกบ้านกันแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวกล้องอาจจะไม่ชัดถ้าถ่ายไปข้างนอกสว่างเวอร์เลย ไม่เป็นไรครับ ผมก็เลยจะคัดนกสักสามตัวนะครับ เพื่อเตรียมตัวสำหรับจุดภูเก็ตนะครับ ในสัปดาห์ต่อไปเลยนะครับ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไม่ได้ปล่อยบินเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะ set up มันครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ครับ เพื่อสำหรับภูเก็ตนะครับสามตัว ไม่ไม่ปล่อยเยอะเพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้านครับ เอาสามตัวพอครับ เดี๋ยวจะลอง ถ้าเขาถามก็จะบอกบอกว่าขอขอสักหน่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าแข่งภูเก็ต ก็เนี่ยแหละครับ ก็จะมี โกกะนะครับนี่ครับโกกะผมโกกะไอจอมซ่าพวกนี้นี่ก็บินมาแล้วครับบึงกาฬเดี๋ยวส่งไปบินภูเก็ตนะครับ ไม่เคยขึ้นแข่งเลยนี่เดี๋ยววันนี้เช้าวันนี้จะปล่อยบินนะครับ ฝนตกพรำๆแต่ไม่เป็นไรครับ จะเซตนกตามที่ผมจินตนาการไว้ครับ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการบินแบบ speed ต่ำๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ set up แล้วเรามาติดตามผลกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรก็จะเป็นองค์ความรู้เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องของการอวดเก่งอวดรู้อะไรนะครับ ไม่ได้ขึ้นแข่งเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเซตนกเพื่อภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเช้าวันนี้จะปล่อยบินครับ ฝนพรำๆก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะปล่อยออกบินสามตัวนะครับ ก็มีโกกะอันดับหนึ่งนะครับ แน่นอนเลย แล้วก็ไอเลื้อนนะครับ ไอเลื้อน ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมกำลังจะชั่งใจว่าจะเอาคู่ของไอ้เลื้อนตัวนี้ดีป่ะมันเป็นนกเด็กนะครับหรือจะเอาไอ้กะเดี่ยวดีนะครับ ไอ้กะเดี่ยวเป็นนกเก่านะครับนกปีที่แล้วบินบึงกาฬมาแล้วนะครับ แต่ในใจผมน่าจะเป็นไอ้กะเดี่ยวครับสีกะนะครับที่ยืนอยู่มุมเนี้ยครับ ก็สายเลือด บินทางไกลครับ speed ต่ำๆก็น่าจะเอาตัวนี้ครับคงไม่เอาไอ้ตัวนี้ครับนี่มันเด็กไปนิดนึงครับมันเป็นนกปีแรก ไอ้กาเดียวเป็นนกเข้าปีที่สองแล้วครับ เออปีกว่าใช่ไหมปีกว่าไม่ถึงปีที่สองปีนิดๆปีนึงอ่ะปีนึงเพราะมันแข่งสายอีสาน พี อาร์ พี มา ก็สามตัวครับเดี๋ยวจะปล่อยบินแล้วก็มา ตามผลกันนะครับสำหรับ พี อาร์ พี ภูเก็ตในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้วันนี้สุราษฎร์นะครับวันนี้ชัยยาสุราษฎร์เดี๋ยว มาดูผลกันก่อนแล้วผมก็จะปล่อยนกออกบินแล้วก็ เพื่อภูเก็ตนะครับโอเคไปเอาโกกามึงออกไปก่อนเลย ไอ้โกกะมานี่ เอาละครับเดี๋ยวผมต้องเปิดกรงก่อนนะครับ เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดแล้วนะครับโกกามึงออกไปบินก่อนเลยตัวแรกไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ กล้องไม่ค่อยใช้มือถือถ่ายนะครับอาจจะบกพร่องบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจับตัวอื่นก่อนนะครับตัวอื่นไม่ค่อยเชื่องครับแล้วพบกันนะครับผลแข่งชัยยาสุราษฎร์วันนี้นะครับแล้วก็ภูเก็ตอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ ไอ้เลื้อนเลื้อน เลื้อน เลื้อนภูเก็ตไว้ภูภูเก็ตเลื้อน เนี่ยเลื้อนมันขี้กลัวครับมันขี้กลัวจับไม่ได้จับไม่ได้โอเคครับ นั่นนั่นบินบินสี่ตัวปล่อยออกมาสี่ตัวครับ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาปล่อยออกมาสักสี่ตัวเลยสรุปปล่อยออกมาสี่ตัวครับ บินกันแล้วครับ ฟ้าครึ้มมากครับไม่ได้บินกันมานานครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับเดี๋ยวรู้เรื่องสี่ตัวเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา จะปล่อยสามตัวก็เดี๋ยวตัวไหนผัดขนปีกก็บินไม่ได้ขึ้นมาอีก เลยเอามันปล่อยมันสี่ตัวเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา ครับนี่ครับนี่ครับปล่อยมันสี่ตัวเลย นี่ครับเขาเสร็จกันหมดแล้วครับ <laughs> เกรงใจเขาครับเกรงใจเขา แต่ถ้าเขามาเห็นก็ต้องคุยเขาตรงๆเลยว่าขอหน่อยขออาทิตย์หนึ่ง นี่ฮะสี่ตัวฮะสี่ตัว เพื่อภูเก็ตอาทิตย์หน้าครับผม พี อาร์ พี ครับ เป็นการบินครั้งแรกในรอบ เดือนสองเดือนแล้วฮะไม่ได้ปล่อยบินเลยเดือนกว่าสองเดือนแล้วมั้ง แล้วเราก็ปล่อยมันออกมาฮะเช้าวันนี้ บินกันใหญ่เลยฮะบินกันใหญ่เลยฟ้าครึ้มมากนะครับไม่มีพระอาทิตย์นะครับวันนี้ นู่นพระอาทิตย์อยู่บนนู้นฮะ ฝนตกครับฝนตกมาตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ครับจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับหกโมงกว่าแล้วก็ยังเปาะแปะเมาะแมะแต่ตอนนี้หยุดแล้วนะฮะหยุดแล้ว แต่ก็ชื้นมากครับอากาศชื้นมาก แล้วพบกันครับ วันนี้ผลแข่งชัยยาสุราษฎร์ครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าภูเก็ตครับ แหลมพรหมเทพนะครับ